สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Black Hood Gamer วันนี้มาอยู่กับช่วงประวัติตัวละครของเกม League of Legends นะครับ โดยประวัติที่จะมาเล่าวันนี้จะเป็นประวัติของ Akali โอเค ไปรับชมกันเลยกับประวัติของ AKALI THE ROGUE Assassin
Fear the assassin with no master.
ไอโอเนียยังคงเป็นดินแดนแห่งเวทมนต์ธรรมชาติตราบแต่กาลก่อน เหล่าผู้คนมีชีวิตชีวา และดวงวิญญาณอันทรงอำนาจต่างใฝ่หาหนทางที่จะอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข แต่ทว่าบางคราวความสมดุลยภาพอันสงบนี้หาได้มาอย่างง่ายดายไม่ บางครามันจำเป็นต้องอยู่ภายใต้การควบคุม ภาคีคินโค คือกลุ่มที่ตั้งตนเป็นผู้พิทักษ์ความสมดุลอันศักดิ์สิทธิ์ของไอโอเนีย เหล่าสาวกชั้นสูงของภาคีได้ขับเคลื่อนโลกแห่งวิญญาณและโลกแห่งสรรพสิ่ง คอยไกล่เกลี่ยข้อพิพาทระหว่างทั้งสองฝ่าย ยามเมื่อจำเป็นจึงแทรกแซงด้วยพละกำลัง อาคาลิบุตรีแห่งเมลัมจะโยเมนเตทิ กำปั้นชื่อ ได้ถือกำเนิดขึ้นมาท่ามกลางบรรดาสักเหล่านั้น เมลัมและคู่ชีวิตของนาง ทาโน ได้เลี้ยงดูบุตรีทั้งสองภายใต้ภาคีคินโค ภายใต้การเฝ้าระวังของผู้นำนายใหญ่คุโช ดวงเนตรสนธยา ยามใดที่พ่อแม่ถูกเรียกตัวไป สมาชิกคนอื่นของภาคีจะเข้ามาเป็นตัวแทนครอบครัวของอาคาลิให้ เคนเนนแกนหลักแห่งความโกลาหล เขาได้สละเวลาหลายชั่วยามไปกับการถ่ายทอดเคล็ดวิชาชูริเคนให้เด็กสาว และมุ่งเน้นความเร็วและความว่องไวมากกว่าการใช้พละกำลัง อาคาลินั้นเป็นเด็กสาวผู้เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์ ได้ซึมซับวิชาเหล่านั้นราวกับฟองน้ำ มันบ่งชี้อย่างไร้คำกังขาว่านางจะเลื่อนลอยตามวิถีของพ่อแม่ของนาง เช่นเดียวกับเชนบุตรชายของนายใหญ่ผู้รั้งตำแหน่งผู้สืบทอด นางจะชักนำเหล่าคนรุ่นใหม่ที่อุทิศตนเพื่อรักษาความสมดุลของไอโอเนีย กระนั้นแล้วความสมดุลกลับดำรงอยู่เพียงชั่วคราว เมื่อภาคีนั้นแบ่งแยกเป็นสองพรรคสองฝ่าย เซตสาวกนอกคอกหวนกลับมาพร้อมทั้งปะทะกับคุโชอย่างดุเดือด แย่งชิงอำนาจด้วยการปฏิวัติอันนองเลือด อาคาลิได้หลบหนีไปทางภูเขาฝั่งตะวันออกพร้อมกับเมลัม เชน เคนเน่น และเหล่าสาวกอีกเพียงหยิบมือ แต่น่าเสียดายที่ทาโนไม่ได้มาพร้อมกับพวกเขา การปฏิรูปของเซตทำให้ภาคีคินโคเปลี่ยนไปเป็นภาคีแห่งเงา ซึ่งไร้ความปราณีจนเกือบหมดสิ้น ทว่าเชนตั้งเจตนารมณ์ที่จะสร้างสิ่งที่สูญเสียไปขึ้นมาอีกครั้งในฐานะดวงเนตรแห่งสนธยารุ่นใหม่ พวกเขาจะคืนสู่หลักปรัชญาพื้นฐานสามประการแห่งคินโค ได้แก่ ความเป็นกลางอันพิสุทธิ์แห่งการเฝ้ามองดารา ข้อความแห่งการพิพากษาในการไล่ล่าอาทิตย์ และการขจัดความไม่สมดุลโดยการตัดแต่งพฤกษา พวกเขาจึงต้องฝึกเหล่าสาวกเพื่อเพิ่มพละกำลังให้ยิ่งใหญ่ขึ้นอีกครา แม้ว่าในยามนี้กำลังพล จะยังเหลือน้อยนิดก็ตาม ยามเมื่ออัคลิอายุได้ 14 นางได้เข้าร่วมการฝึกของคินโคอย่างเป็นทางการ นางได้ตัดสินใจมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกับแม่ของนางในฐานะกำปั้นแห่งเงาคนใหม่ นางเป็นนักสู้ที่มีพรสวรรค์เชี่ยวชาญการใช้คามะและคุไน เคียวสองมือและมีดบิน แม้ว่านางจะมิได้ครอบครองทักษะด้านเวทมนต์เหมือนเหล่าสหายสาวกคนอื่น แต่นางก็ได้พิสูจน์ว่าคู่ควรกับตำแหน่งนี้ ในที่สุดแม่ของนางก็ก้าวลงจากตำแหน่งและมาช่วยเป็นที่ปรึกษาให้เหล่าสาวกรุ่นเยาว์ แต่จิตวิญญาณของอาคาลินั้นช่างร้อนรุ่ม และนางได้เรียนรู้ถึงบางสิ่ง นางรับรู้ได้ว่าบ้านเกิดของนางจะยังคงประสบปัญหาต่อไป เหตุเนื่องมาจากคินโคและภาคีแห่งเงานั้นไม่ลงรอยกัน ในเวลาที่เหล่าน็อกซัสได้เข้าบุกไอโอเนีย นางมาเกิดคำถามว่าสิ่งที่ทำอยู่นั้นเป็นหนทางบรรลุผลที่แท้จริงหรือ การตัดแต่งพฤกษาอาจหมายถึงการขจัดผู้คุกคามความสมดุลอันศักดิ์สิทธิ์ ถึงกระนั้นเชนก็เอาแต่เลี่ยงการปะทะ เขากำลังรั้งนางไว้ การสวดมนต์และตั้งจิตนั้นอาจช่วยให้นางสงบลง แต่การกระทำอันเฉื่อยชาซ้ำซากเช่นนี้มิอาจทำลายเหล่าปฏิปักษ์ได้ ดารุณีสาวน้อยผู้มากพรสวรรค์แปรเปลี่ยนเป็นผู้ดื้อรั้นโดยสิ้นเชิง นางถกเถียงกับเชน นางได้ปฏิเสธเขาและกำจัด เหล่าศัตรูของไอโอเนียด้วยวิถีทางของนาง เบื้องหน้าภาคีทั้งหลาย อาคาลิได้ตระหนักถึงความไร้กำลังของภาคีคินโค เหล่าสาวกต่างพูดคุยเรื่องความสมดุลของจิตวิญญาณ และการบรรลุถึงความอดกลั้นเพียงเท่านั้น เหล่าชาวไอโอเนียกำลังจะตายลงในโลกแห่งสรรพสิ่ง ซึ่งที่นั่นคือโลกที่อาคาลิอยากจะปกป้อง นางถูกฝึกมาในฐานะมือสังหาร และนางต้องเป็นมือสังหาร เพราะฉะนั้นนางจึงไม่ต้องการภาคีอีกต่อไป เชนปล่อยให้นางไปโดยปราศจากการต่อสู้ เขาตระหนักได้ว่าวิถีของอาคาลินั้นจำเป็นต้องเดินเพียงลำพัง บางทีวิถีนั้นอาจนำพานางกลับมาในสักวันหนึ่ง แต่นั่นก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของนาง ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับประวัติของอาคาลิ ถ้าอ่านผิดหรืออ่านถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าชอบผลงานฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย